เอาง่ายๆเลยนะครับผมจะตีไอ้โดมผมจะจองล้างจองผลาญไอ้โดมนะโอ้โหเล่นมากี่แล้วกี่ดาวแล้วใน 1,150 ดาวแล้ว ผมจะโจมตี คอยดูนะโอ้ยตรงนี้แหละนะ คอยดูนะวันนี้แตกไปแล้ว ที่อื่นผมว่ามันต้อง มีโล่แน่ๆผมว่า ไอ้โดมน้องโดมอ้าแตกครับเอาละครับผม จะจองล้างจองผลาญไปเรื่อยๆตอนนี้มี10สปินเอง ไปครับ เงินมา ได้หมูได้โล่ได้โล่ได้ขอหมูได้ไหม เงินขอหมูโจมตีอีกแล้วเสร็จละ นะครับโจมตีไปดิไปดิครับเอาไม่ใช่โอ้โหผิดคน โจมตีผิดคนนะครับลืมโอ้โห ลืมเลือกชื่อ เห็นไหมครับ มาโจมตีมาอีกโอเค แบบนี้แหละครับผม เลือกเพื่อนครับ ไปโจมตีของ น้องโดมเลยครับผม แตกไปเลยครับเห็นแตกเป็นชิ้นไปแบบนี้ มี3 ครั้งมา อีก1 ครั้ง จบละ เอาละครับผมสปินมา โอเคยังไปต่อได้ครับ โอ้ยขอโล่เอ้ยขอหมูเฮ้ยขอหมู ไป เฮ้ยหมูโอ้ยไม่ ท้าย สุดท้าย เกือบไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวสร้างบ้านหนีกัน สร้างบ้านไปเรื่อยๆกัน ถึงเวลาสร้างบ้านแล้วครับทุกคน มี3 ล้านเนี่ย สร้างบ้าน ใจดี สาดน้ำไปสาดน้ำ เวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง 200,000เอา ไปเอาให้เต็มไปเลยเต็มไปเลย ไป สร้าง สร้าง สร้างครับสร้างไป สร้างไป สร้างจนให้ตังค์หมดเลย จะได้แบบมาปล้นเราไม่ได้ไง เห็นปะ เฮ้ย 200,000ว่ะหมดแล้ว มีแค่นี้โอ้โหจบแล้ว จองล้างจองผาน จองพาจองล้างจองผานให้โดมนะครับผม นี่แหละ โอเคโอ้วันนี้พอหอมปากหอมคอละเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูข้างบนนี่สปินมาโอ้สปินยังไม่มาเดี๋ยวกะว่าจะต้องเติมนะ เติมมันต้องเติมเท่าไหร่100คือ100โอ้149 บาท80 ปิ้นสปิน ไม่ต้องเติมมาฮะเดี๋ยวนะน้องโดมนะครับ ชนาทิพย์ เดี๋ยวโดนพี่เนี่ย หมายสารไปถึงบ้านคุณแล้วจะจองล้างจองผันตั้งแต่เนี่ยไปจะตามติดไปเรื่อยๆ น้องโดมนะน้องโดมเอาละครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็สนุกมากๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ